เฮ้ยชีวิตแมวน้อยนี่มันน่าเศร้าใจ เกิดมาไม่มีมือนี่มันน่าเศร้าจริงๆ ถ้าก็ทำแต่งานฮัชึบฮัชึบฮัชึบต้องเล่นกับปลาชมพูคนเดียวแบบเงาเงาฮัชึบฮัชึบเฮ้ยเล่นแรงก็ไม่ได้น้องพุงแตกหมดแล้ว ยังยังทำแต่งานอีกยังไม่สำนึก เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแน่ฮัชึบฮัชึบเฮ้ยน้องปลาชมพูจะเพื่อนยาก
บ่นอะไรเจอรี่ได้ยินนะ
สนใจด้วยเหรอ เห็นสนใจแต่งาน เลิกทำเถอะมาเล่นกับจอรี่เถอะนะมิวมิวมาขยับปลาชมพูให้หน่อยสิ
ถ้ามิวไม่ทำงานก็ไม่มีตังค์ซื้อให้หรอกนะของเล่นน่ะ
อืมอืมเคเคเจอรี่ดูแลตัวเองก็ได้ฮัชึบฮัชึบเดี๋ยวจับเองขยับเองเนี่ยจับให้มันขยับเออน้องปลามาหาพี่แล้วมาแล้วตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กว่ายมาหาพี่แล้วน้องน้องปลาชมพูแล้วเนี่ยมือมันก็ติดเนี่ยโอ๊ยน่าเบื่อจริงๆยอยเอาโบก็นอนทั้งวันเลยโอ๊ย